สวัสดีครับพี่น้อง แดดออกแล้ว แต่ว่าหมอกบ่ออกเด้อีหลีนะครับพี่น้องครับ แดดเริ่ม
เอาคือพันมัน
ทยอยมาแล้ว แต่ว่าแดดหมอกเราก็เริ่มขึ้นสูงเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนม่านเมฆม่านหมอกนะครับ ที่เขาค้อกอไก่แคมปิ้งเขาค้อเพชรบูรณ์ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิมารีวิวการเฮ็ดกาแฟดริปครั้งแรกนะครับของช้างจักรพันธ์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ต้มน้ำร้อนแล้วเรียบร้อยนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิกินได้บ่เนาะเอ้า
เบคฟาส
จะแม่นหยังบุ สามสี่ ขวด สามสี่โหลพุ่นพี่น้องทำครั้งแรกนะครับ ดู YouTube เมื่อกี้ <laughs>
แรงจัง
ทำครั้งแรกยูดูดูดู YouTube เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีนะฮะ ที่บ้านไม่มีนะครับ พี่น้องครับเราต้องอาศัยนำร้านจั่งซี้แหละเนาะ นี่ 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 รีวิวนะครับ ราคาหลัก ราคารวมอาหารเช้านะครับ นั่นโน่นนี่นะครับ ก็ราคาหลักพันนะครับ วิวหลักล้าน แต่ว่าตกเฉลี่ยแล้วหารกันประมาณเจ็ดคนครับพี่น้องครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ วิวหลักล้าน เพราะว่าเพิ่นลดให้นำอะนะเลยเหลือเลยเหลือหลักร้อย <laughs> นะครับ นี่เบรกฟาสต์มาแล้ว
เบิดก็สิเบิดมาเลย
นี่ครับ อยู่กับพี่ผู้จัดการพี่สกายนะครับ แล้วก็น้องชมพู่สุภาวดีนะครับ นี่พี่น้องถ่ายได้ประมาณแปดคลิปแล้วมั้งนี่ ตื่นมา
ข้างนอกก็จะไทย
นะครับพี่น้องครับ
สวัสดีพี่น้องยามเช้าค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าทำกาแฟดริฟจะเป็นยังไงนะครับ จะน่ากินหรือนั้น หรือจะเป็นยังไงนะครับหรือจะหรือจะได้เททิ้งนะครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อไปกันเลยครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนค่ะ สวัสดีพี่น้องช่องล่าสุด เอ อาร์ เขาก็ได้หลายคลิปแล้วนะคะ
เอาเสียงไผเลยนี่
ทางนี้ก็หัวก็ได้หัวก็ได้คลิปนะคะ เราสิรีวิวการชงกาแฟค่ะพี่น้อง
กาแฟดริฟนะครับกับนี่เก้าอี้
เออเก้าอี้คู่ใจ
เก้าอี้น้อยมหัศจรรย์คู่ใจ
เก้าอี้คู่ใจ
ไปมาแล้ว เมื่อกี้สอง
ค่ะพี่น้อง เบรกฟาสต์
อะไรคือเบรกฟาสต์
เบรกฟาสต์
ก่อนอื่นนะครับ เราจะเปิดอันนี้
เช้านะ อาหารเช้าพี่น้องอาหารเช้า
ก่อนอื่นเราจะเปิดอันนี้เนาะ
อาหารเช้า
มันคือบัดังของเขาวะ
รีวิวการเฮ็ดกาแฟล่ะ
โอ้เขาบอกเขาบอกมีกล่องมีไม้เนาะ
รีวิวการเฮ็ดกาแฟค่ะพี่น้องล่าสุด
สอนต้นสนต้นยังบุนี่ต้นยังบุนี่บ่รู้
อย่าว่า อย่าว่าปิดเคียงเด้อโทรศัพท์ข่อยก็เฮ็ดไปเฮ็ดมา
อ่าอันดับแรกนะครับ เราใส่กาแฟก่อนนะครับ
แบตก็บ่เข้า
นี่
แม่นสิเม็ดกาแฟเอามาเบิ่งแหน่มากำเบิ่งแหน่ยำกินเล่นได้บ่
อืมกินกาแฟ
อืมโอ้คือสิขี้ถี่ปานนี้เด้อ <laughs> ไก่เม็ดเดียวอีหลีเว้ย
<laughs> ต่อไปเราจะทำการ
อืมกลิ่นแบบ อันนี้เพิ่งสัมผัสเที่ยแรก
ไม่ อ่าเรา เราไม่มีช้อนเราแก้วแทนนะฮะ
เม็ดกาแฟพี่น้องอะ
มามา
กะสินัวๆหน่อยเด้อ
ใส่เกลือมาเหรอ
ขี้มือ
นี่ครับพี่น้อง
ล่าสุดรีวิวการเฮ็ดกาแฟแล้วหนึ่งอ้าว
อ่ามันดีเนาะ ต้องให้คุ้มนะครับ เรามารีวิวให้เขานะครับ เอ่อ ไม่ได้ค่ารีวิวนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าได้บรรยากาศนะครับพี่น้อง อันนี้ทำให้ด้วยใจนะครับพี่น้อง นี่ต่อไป ต่อไปเราก็หั่นนะครับ
อะไรคือหั่น
นี่ เราก็หั่นกาแฟไปเลย มันลงไปข้างล่าง ขออนุญาตหั่นแป๊บนึงนะครับ
นะคะพี่น้อง หมอก หมอกหมอกหมอก บรรยากาศหมอกสวยๆกับการหั่นกาแฟ เขาไม่ได้ให้หยดน้ำเหรอ
ไม่ นี่ไงอันนั้นตัวนี้
มันแม่นบ่
เราก็หมุนไปเรื่อยๆจนกาแฟมันหมดนะฮะ
ใส่มันลงไป มันลงไป
ลงแล้ว
อืมให้หนูนำแม่จักแก้ว
เดี๋ยวต่อไปเด้อ
ฮะ
แก้วนี้พี่ก่อน
ฮะ
เราจะหั่นไปเรื่อยนะครับ ไม่ไม่หั่นเราหั่น
เรื่องไปเลย
นี่พี่น้อง เทสนีนะครับนี่
ล่าสุดทางนี้ก็บ่ทันแล้วนะ
เทสนี้นะฮะ
รีวิวการเฮ็ดกาแฟที่ทุลักทุเลแรง
ครั้งแรกนะครับพี่น้อง ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เราจะเอาน้ำร้อนใส่นี่นะครับ ต้มแล้ว เอาก็บอกปิดฝา
Good morning ค่ะ
Good morning ทุกคน
ไม่เห็นขาตั้งกล้องอ่ะ ทำแล้วก็สั่นบึบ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 อยู่
เหรอ
อืม เค็ม
ทำกาแฟดริปนะครับ วันนี้นี่
วิ่งทิ้งให้ด้วยนะ
มันส้วม
สวยอ่ะเธอ
สวยมากเลยย่า
หรือย่า
แค่เท่า
ย่าเท่า
มีโทรศัพท์ปิดเสียง
ให้นั่งไหนได้
แบบ โอ้สายสายมันหลุดบ่ได้แท้
เดี๋ยวน้ำมือก็ได้
โอ้ย
นั่นก็ได้
คลิปข่อยได้จักนาทีบ่เนี่ย คลิปยังล่ะ ฉันได้ตรวจน้องว่าเอา
ได้ไหมย่า โอ้โห แล้วไม่มีผ้าขาวย่า
เอามันไม่มีเหรอ
โอ้ย โอ้ยนี่ดิ
โอ้
โอ
นี่ดิพี่น้อง
้จริงๆเลย ไว้
โอ้ยหลงหลงหนึ่งขั้นตอน เอาเข้าให้อันนี้กอง มีมึง เป็นได้ไหนเนาะบาดนี้
ให้น้ำออกไหม
ก็ทีออกใหม่
ให้น้ำออกไหมยังไม่ทันใส่
ไม่มีใครกินด้วยนะ นอกจากชมพู่
ก็ว่าค่ะ
โอ้ย ถ่ายคลิปต่อบ่ได้เดี๋ยวไปเปิด
โอ้ย เฮ็ดใหม่พี่น้องเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เราบ่ได้กรองใส่นี่ เราต้องเฮ็ดใหม่
ได้ ได้กินบ่น้อมื้อนี้
เฮ็ดใหม่ครับต้องเฮ็ดใหม่แล้วล่ะเราบ่ได้กรอง แต่ว่าเราก็อ่าน กินได้คือเก่านะครับ กินได้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะเทใส่ใส่แก้วนะครับ แต่เดี๋ยวเอานี้ไปล้างก่อน
อือ
ไม่ค่อยเฮ็ดแหมครั้งแรกนะครับครั้งแรกอาจจะผิดพลาดบ้างนะครับแต่ครั้งต่อไปไม่พลาด
พลาดเหมือนเดิม
ครั้งต่อไปครั้งครั้งต่อไปยิ่งภาพ
อืม
อันนี้นั่งอยู่ตังโดนนั่งอยู่อันตั้งแต่เตื่อยผมว่า
บุ้ย บักงาวหนึ่ง
ฮะ
บาด
แบตข่อยเบิดตอน
โอ้ย
พี่น้อง เดี๋ยวครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปต่อไปครับอันนี้เฮ็ดผิดนะครับเดี๋ยวเทสใหม่นะครับเดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับสิไปเบิ่งหมอกตอนนี้พี่น้องงามแฮงพี่น้อง ปาดพี่น้องปาดอันนี้คือบรรยากาศตอน
เฮ้ยหายไปทายเลย
แปดโมงนะครับ
สวยมาก
อันนี้คือเมฆขึ้นมาสูงมากๆหนากว่าเก่าอีกพี่น้อง
แปดโมงเลยเหรอ
หนากว่ามื้อเช้าอีก
แปดโมงยัง
หนากว่ามื้อเช้าอีกพี่น้อง หนากว่าตอนหกโมงอีกนะครับพี่น้อง ตอนนี้หมอกเมฆขึ้นมาสูงแล้วครับพี่น้อง
อืม
ปาด ไปหากินข้าวสรุปบ่ได้กินดอกกาแฟ <laughs> เฮ็ดลัดขั้นตอน <laughs> ไปแล้วครับที่ที่ลาไปก่อนนะครับพบกันมื้อแลงครับพี่น้องครับที่หล่มสักเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ